ต้องสองเตาเตาเดียวไม่
จ้าเตาเดียวไม่ทันนะคะท่านผู้ชม
พี่ของผมไม่มีไส้นะผมมีแต่มีแต่ไขมันอย่างเดียวไส้ ผมมีแต่ไขมันอย่างเดียวพี่
นี่ค่ะท่านผู้ชมขายดีมากค่ะดูดิ
ไก่มาก
ยกเลยจ้า
ไก่ค่ะไก่อันไหนคะฟังก่อนเลยนะ
ท่านผู้ชมดูดิ น่าทานมากนะคะไอ้ส่วนตรงเขียวๆเนี่ยคือเป็นก้านกล้วยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อืม อืม ไม้ที่สองค่ะ <laughs> อร่อยมาก อืม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดคลองถมบางปะหันค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะท่านผู้ชม ก็วันนี้นะคะเรามีร้านอาหารเด็ดนะคะที่จะมาแนะนำนะคะนั่นคือร้านไก่ย่างนะคะนะโมไก่ย่างนะท่านผู้ชมเนี่ย น่าทานมากนะท่านผู้ชมก็วันนี้เราจะมาแนะนำแบบเออเป็นแบบไก่ย่างบ้างนะคะไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศนะคะการย่างไก่นะคะแล้วก็การขายนะคะไปเลยจ้า ค่ะท่านผู้ชม คือร้านยาวมากนะคะนี่ดูดิ เออร้านใหญ่มากนะคะแล้วก็น่าทานมากเลยค่ะขายดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ
อ่าขอไก่ไม้ใหญ่ขึ้นสองไม้จ้ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมเมนูหน้าร้านนะ
อันนั้นห้าบาท อันนี้นะคะ อันนี้ค่ะขอโทษค่ะข้าวเหนียวไหม
เนี่ยขายดีมากเลยค่ะ อ่าอันนี้นะคะ
เลือกได้จ้า อันนี้ของใครคะห้าสิบบาท
มีหลายหลากหลายอย่างเลยแหละท่านผู้ชม มีจิ้มจงจิ้มแจ่วด้วยนะดูดิเนี่ย
รับข้าวเหนียวไหม
ฉ่ำๆเลยนะคะ
ยี่สิบบาทจ้า
สูตรไก่ แล้วก็มีอันนี้ด้วยอ่ะท่านผู้ชมเป็นแบบไส้นะคะนี่น่าทานทุกเมนูเลยอ่ะ เนี่ยย่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ห้าบาทค่ะพี่ใส่รวมกันเลยนะ ทั้งหมดสี่สิบบาทจ้า
อ๋อเดี๋ยวเรา ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ อืม
ขอบคุณค่ะ อ่ะได้ค่ะข้าวเหนียวรับไหมจ๊ะ ขอไม้ใหญ่ขึ้นเตาสองไม้ อันนี้ยี่สิบบาทจ้ะ
นี่ค่ะมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะอันนี้หมูค่ะพี่หมูน้ำจิ้มแจ่วมีหมูน้ำจิ้มแจ่วไก่ไส้
อุ้ย ฉ่ำ ชอบนะคะสองเตาเลยนะท่านผู้ชม
ขอไม้ใหญ่สองไม้
นี่เป็นไส้นะคะ ขายดีมากค่ะ โอ้ ร้านโหหลายเมตรเลยค่ะท่านผู้ชม ที่ย่างอยู่อ่ะเป็นไส้นะคะแล้วก็เป็นตับนะคะ สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ ตามสบายนะคะ ตับไก่นะคะท่านผู้ชม นะคะ เรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีนะคะพี่
ครับ
เปิดร้านกี่โมงอะคะพี่
ประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
บ่ายสองโมงครึ่ง
ใช่
ถึงประมาณกี่ทุ่มอะคะพี่
ประมาณหนึ่งทุ่ม
ทุ่มเดียว อืม หนึ่งทุ่มก็ปิดจ็อบแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ
หมด <chuckles>
หมดแล้วค่ะ ที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างคะพี่
ก็มีตูดไก่ตับไก่แล้วก็เนื้อไก่แล้วก็เป็น
ค่ะ
หมูย่างน้ำจิ้มแจ่วไก่ย่าง
ราคา
แล้วก็สั่งไม้สิบบาท
ไม้ละสิบบาท ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวห่อละห้าบาท
โอเคค่ะ โอ้โห อยู่นี่ทุกวันอะไรคะพี่
ทุกวันพุธครับ
วันเดียวนะคะ
ใช่ครับพี่แต่ตลาดไหนเขามีหลายวันนะพี่
จ้ะ แต่อันนี้คือตลาดใหญ่สุดแล้วนะคะพี่
ใช่พี่ใช่ ก็มีไก่ไก่ใหญ่
จ้ะ อ๋อมีไม้ใหญ่ด้วยค่ะท่านผู้ชม
ใช่แต่ยังขึ้นไม่ทันเลยครับพี่
อะไรอะคะพี่
เอ่อก้านมะละกอ ก้านกล้วยครับพี่แทนลวดนะพี่
อ๋อ อ๋อ
มันจะมันจะได้แบบ คนทานจะได้ไม่
โอ้โฮ
ไม่อันตราย
สุดยอดค่ะท่านผู้ชมแทนรวดนะคะ โอ้ เพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ยแบบนี้ แล้วมีขายที่อื่นไหมอะคะพี่พ่อค้า
มีครับก็มีที่อ่างทองครับพี่
คลองถมอ่างทอง
คลองถมอ่างทองตรงวิเศษชัยชาญครับ
อ๋อวิเศษวันอาทิตย์
ตลาดนัดเช้าใช่ครับ วันอาทิตย์บางจากครับ
อ๋อ
ไปได้ครับพี่
แล้วแบบนี้ไม้เท่าไหร่อะคะพ่อค้า
ไม้ละสี่สิบห้าสิบครับแล้วแต่ขนาดครับพี่
สี่สิบห้าสิบอืม ดูดิค่ะ
ใช่
ทำฉ่ำๆอะค่ะท่านผู้ชมดูดิ หน้าร้านก็เรื่อยๆนะคะ นู่นค่ะ ขายกันเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมขายดีมากนะคะ พ่อค้าขายไก่มากี่ปีแล้วอะคะ
ก็ประมาณ สิบปีได้พี่
สิบปีได้เนาะ
เริ่มจากหมูย่างก่อนนะแล้วก็ค่อย
อ๋อ ขยับขยายอืม
มาเรื่อยๆครับ
ตอนแรกก็มีแค่หมูย่างนะคะพี่อืม
ใช่
แล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ มีมงมีหมูมีไก่มีเกยค่ะท่านผู้ชมตับเติบนะ เออ โอ้ลมแรงมากค่ะ นี่ตับนะคะ อันนี้เป็นตับค่ะ
มาสามครับมาสาม แล้วก็จ้า
อ๋อฝั่งนี้จะเป็นถ่าน
ใช่ครับอันนี้เป็นแก๊ส
อ๋อ
ต้องสองเตาเตาเดียวไม่
จ้าเตาเดียวไม่ทันนะคะท่านผู้ชม
พี่ของผมไม่มีไส้นะผมมีแต่ผมมีแต่ไขมันเดียวไส้ ผมมีแต่ไขมันอย่างเดียวพี่
นี่ค่ะท่านผู้ชมขายดีมากค่ะดูดิ นี่เดี๋ยวเราแพนให้ดูหน้าร้านนะนี่ดูดิขายโคตรดีเลยค่ะ น้ำโมนี่คือชื่อลูกชายนะคะพี่อืมจ้ะเป็นชื่อลูกชายนะคะท่านผู้ชม
น้องนโม
น้ำโมค่ะไก่ ไก่ย่างนะ ไก่ย่างหมูปงหมูปิ้งนะมีทุกอย่างเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมเนี่ย
มาละสิบบาทจ้า ไก่ไก่ เอาอะไรลูกเรียกเข้ามาจะเอาอะไร เอาน้ำจิ้มเพิ่มไหมคะ ค่ะเดี๋ยวสั่งให้นะคะ
อันนี้เป็น
น้ำจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วนะคะพี่
ใช่
แซ่บๆเลยอะค่ะ เลือกเลยจ้า
ไก่ค่ะไก่อันไหนคะไก่มีไก่ย่างธรรมดาไก่ย่างไก่ย่างแจ่วค่ะเลือกได้ ค่ะ
อร่อยอร่อยดีจ้า
ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมดูเนี่ยหน้าร้านคือแบบโคตรแน่นเลยนะคะลูกค้าแน่นมากค่ะ
ได้ค่ะพี่วางก่อนเลยนะเดี๋ยวหนูใส่ให้นะคะ
ข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
ทานสี่ร้อย ค่ะพี่อันไหนของใครต่อคะ จ้ะอันนี้พี่เอาข้าวเหนียวไหม อันไหนจ้านาเลือกยังได้เลยค่ะ
น้องบอกอะไรครับ
ห้าบาทค่ะ
ท่านผู้ชม วันนึงขายดีๆนี่กระซิบได้ไหมพี่กี่พันไม้
ก็ ไม้ไม่มันมัน
อ่า
มันจำไม่ได้พี่แต่แต่ก็ขึ้นหลักหมื่นนะยอดขาย
หมื่นบาทหรือหมื่นหมื่นไม้พี่
หมื่นบาทนะพี่
อ๋อโอเคนึกว่าหมื่นไม้
เพราะว่าเราเขียนแล้วมันเราไม่รู้ว่าจำนวนมันเท่าไหร่
จ้ะอืมโอเคหลายพันไม้อะค่ะท่านผู้ชมสุดยอดค่ะ โอ้ยอันนี้คือแบบ ฉ่ำมากนะท่านผู้ชมดูดิ น่าทานมากนะคะไอ้ส่วนตัวเขียวๆเนี่ยคือเป็นอ่าก้านกล้วยนะคะแทนลวดนะท่านผู้ชมเนี่ย
จะรอแป๊บเดียวค่ะป้า ของพี่อะไรคะ ทานแปดสิบนะคะ
นี่ค่ะฉ่ำๆเลยค่ะ
ใช่
ท่านผู้ชมไอ้ไส้นี่อาจจะเป็นแบบแก้มเบียร์ได้นะเออกระซิบกระซิบนะนี่นี่นี่ค่ะ
พี่เพชรขอตับสี่ไม้อันนี้มีอะไรคะเอาน้ำจิ้มเพิ่มไหมคะ จ้ะอันนี้จิ้มไหมหรือว่าจิ้มจิ้มหมูจิ้มแจ่ว อันนี้ไก่อันนี้หมูอันนี้อะไรไม่จิ้ม อะไรนะคะไม่จิ้มอันนี้ไม่จิ้มอันนี้จิ้ม
ซอยก็จะอยู่ประมาณซอยที่สี่นะคะท่านผู้ชมนับจากทางเข้านะคะ น่าทานมากเลยค่ะ
ตัดห้าไม้
เลือกกันได้ค่ะ เพชรเอาอันนั้นข้างในก็คือแกะหมูหรืออะไรอ่ะ
จะไอหมู
เอาออกมา เอาออกมาวางหน้าร้านลูกค้าไม่มี เอากลับให้นะเขาสี่ไม้
แป๊บแป๊บแป๊บ
ของน้าตับกี่ไม้ ตับห้ากับสี่ไม้ค่ะ เป็นอ่าหกสิบบาท
อันนี้เป็นเนื้อสะโพก
อันนี้ไม่ทันนะพี่ <laughs> เนื้อสะโพกค่ะท่านผู้ชมเท่าไหร่นะพี่
สิบบาทค่ะ
สี่สิบห้าสิบจ้ะ
สี่สี่สิบห้าสิบค่ะแล้วแต่ไซส์ค่ะท่านผู้ชม
ใช่
อันนี้มันคืออะไร จ๋าไส้ค่ะป้าไส้น้ำจิ้มแจ่วไส้หมู จ้า
ไม้ละสิบนะคะท่านผู้ชม ไม้ละสิบนะแต่ว่าถ้าเป็นไม้ใหญ่สี่สิบห้าสิบนะแล้วก็ข้าวเหนียวนี่ห้าบาทนะคะเลือกได้นะคะ
จ้าพี่เอาอะไรคะ
ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่รอนานไหมพี่
ไม่นอนจ้ะ
ไม่นานเกินรอ
ไม้เท่าไหร่
<laughs> สี่สิบห้าสิบอะค่ะพี่
เอา เอาไม้ละสี่สิบไว้ที่สองไม้
ได้จ้ะ
อันไหนจ๊ะ
จิ้มแจ่วนี่ก็คือขายดีมากใช่ไหมพี่
ใช่จ้ะ
เดี๋ยววันนี้เราลองจิ้มแจ่วแล้วกันค่ะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่า ดูจากน้ำจิ้มแม่ค้าเนาะในหน้าแซ่บมากเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องลองจิ้มแจ่วเนาะอืม ไปเดี๋ยวเราลองจิ้มแจ่วกันค่ะท่านผู้ชม มาค่ะท่านผู้ชมเราได้แล้วนะก็ สองไม้แหละเออนะ คือเป็นเมนูที่ขายดีนะคะนี่แต่เอาจริงๆก็คือขายดีทุกเมนูนะท่านผู้ชม แต่ว่าเราเอาแบบ นี่ค่ะ จิ้มแจ่วแบบนี้นะ เป็นหมูนะท่านผู้ชม ไปลองกันค่ะสิบบาทนะคะ อืม อืม เปรี้ยวหวานเผ็ดอืมสามรสเลยค่ะท่านผู้ชมจิ้มแจ่วอร่อยมาก ดูดิ อืม เห็นไหม หมูนุ่มด้วยนะท่านผู้ชม ก็พี่ก็ขายดีมากนะคะ วันละเป็นพันไม้นะคะ ต้องใช้สองเตานะท่านผู้ชมกว่า เพราะว่าขายดีมากนะคะเอาไม่ทันเนาะ <laughs> อืมค่ะไม่ทันขายนะคะ อืม นี่ค่ะ
อุปกรณ์ได้หมดนะพี่เนาะ ตัวหน่อยนะพี่
อืม นี่ค่ะ อืม
มีไก่มีหมูมี
ขายกันเรื่อยๆค่ะ ขายทุกวันพุธนะท่านผู้ชมอยู่ที่นี่นะคะบางปะหันนะคะ จังหวัดอยุธยาเนาะ ไม้ที่สองค่ะ <laughs> อร่อยมาก อืม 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 อร่อยเด็ดมากค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้านนโมไก่ย่างนะคะหมูปิ้งนะก็ออกมาได้เลยนะคะที่ตลาดคลองถมบางปะหันนะคะทุกวันพุธนะคะ เปิดร้านบ่ายสามโมงนะคะถึงประมาณอ่าทุ่มหนึ่งนะคะก็หมดแล้วนะคะ ไม้ละสิบบาทนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ